ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ กันดินนะครับก็ที่บางพระศรีราชานะครับ ก็ อยู่ตรงอ่างบางพระศรีราชานะครับ บ้านหนองคาสองทับหนึ่งนะครับ ก็อัปเดตนะครับ แต่เริ่มทำงานนะครับ แต่ช่วงเช้านะครับ ก็จนจบ งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็เป็นขั้นตอนนะครับ ของการก่อกำแพงหินเสาหินนะครับ ก่อกำแพงนะครับ ก็ จะสูงนะครับ แต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะครับก็ตามเนื้อที่ นะครับของหน้างานนะครับ ตามหน้างานจริงนะครับ ครับวันนี้ก็ ก็เสร็จงานนะครับ ไปก่อนหนึ่ง ตัวนะครับ ก็อีกสิบวันนะครับ ก็จะเข้ามาทำตัวที่เหลือต่อนะครับ ครับงานนี้งานไวงานแข็งแรงงานสวยงามนะครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับเผื่อท่านใดที่มอง กำลังมองหาช่างครับ ฝีมือนะครับ มาตกแต่ง กำแพงหินผนังหินนะครับ ก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็เป็นอีกทางเลือกทางหนึ่งนะครับกำแพงหินนะครับ ก็ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงามครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ จากผลงานนะครับ หลายร้อยชิ้นงานนะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จทั้งหมดก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ ที่บางพระ ศรีราชานะครับ ครับขอฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ